เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิกวิกวิก จอกจอกวิกกุลีตีแกวด เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มาเลี้ยง ฟังเสียงที่นำชายคลอง เมื่อยามว้าเหว่หม่นหมอง ฟังเสียงนกร้องชาติผมบายใจ เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิกวิกวิก จอกจอกวิกกุลีตีแกวด ยังแผดเสียงร้องสดใส ได้ฟังทุกวัน นั่งฝันทำพรือให้ได้ จะยืมกรงต่อของใคร ริกดังเสียงใหญ่ถูกใจผมแม่ อยู่กับแฟนถึงรักกันแน่นแค่ไหน ถ้าไปแข่งนกวันใด ผมหยุดจะไม่จูบแจบ เบรกอารมณ์ไว้ยอมให้แฟนบ่นออดแอด ผมยอมไปยื